สบายดีตอนเช้าพี่น้อง พากันมาเลาะอันแคมของเด้อพี่น้องเด้อ
เลาะท่ากวดป่า
อันนี้เขามาจกทรายขายพี่น้อง
คือว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทยบ่เอ้ย
ฝั่งไทยแล้วฝั่งนั้นน่ะ
คือว่าใกล้ๆเนาะอยู่นี่เนาะ อาขี่เรือไปหนึ่งก็ฮอดได้ฝั่งไทย
ฝั่งไทยกับฝั่งนครพนมเลย
นั่นแหละ
น้องเคยว่าสิมาอันยังเกาะใส่มองบ่
ขวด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 ป่าว่าซะ
น้องเคยกับน้องนุก
สบายดีพี่น้อง แม่นี่ไหมอยู่แคมป์ของ
อยู่แคมคอง
ลงมาแม่ลูกสาวสิหลอกก่อน หลักข้าบอกบ่ได้
นกสบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีนะพี่น้องวันนี้ มากวดมองพี่น้องเด้อ
น้องเคย
สบายดีพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับ บ่าวเพนครับ
เปิดสิออก
ป้ามาหาป่าพี่น้องเอาอยู่แคมป์คลองนี่ล่ะ
น้องเคยสิมาหาปลาพี่น้อง พากันมาชมวิวทิวทัศน์แคมคองนำแต่เช้า
เอ้ยค้ากล้องเอ้ย
กล้อง กล้อง
แล้วเขาตั้งกินเขาจะ เวลามัน
ไปเลยพี่น้องไปเลย
บ่แม่นหยังย่างเขาเจ้าเอาไปยืม
ฟังพุ่นนะถือบ้านยังน้องเคย
บ้าน น้องจัน ท่าคอ
บ้านน้องจันทาข้อขามเถ่า
แล้วก็น้องจันพี่น้องเอ้ย
นี่คือท่าบ้านหนองจันฝั่งไทย แต่ฝั่งลาว
แต่ก่อนแล้วมีสงกรานต์เขาจะมาเล่นแถวนี้เลย แต่ก่อนฮะ
เป็นหาดเขาจกทรายนะ
ตอนนี้เขา
เฮ็ดแล้วสิขี่เฮือบ่นี่
แลกย่างไปตามนี่แหละ
ย่างเอา
ย่างเข้าไปกวดนี่แหละ
ย่างไปกวดเอา
มีบ่ป่ะเอ๊ะใส่หมองตัดปลาดองนะ ปลาดองอยู่ค่ะปลาหลายเพราะว่าใส่หมองตัด
น้องอ้น
จกแห่จกทราย สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อ มากวดปลาน้องเคยพี่น้อง
อยากเห็น แม่เขาอยากเห็นปลาโลมา
เฮ็ดได้สิมีลูกนำแม่น้ำคลองไปอยากเห็นปลาโลมา ลูกสาวก็ได้
เจ้า เรา ย่างมาบ่เวลากวดเนี่ย
เราไปเบิ่งเพิ่นกวดมอง
เด้อพี่น้องเด้อมา กดมองว่าแพ้เด้อพี่น้องเนี่ย
ไปไปไป
หากินพี่น้องเลย
ไปเบิ่ง น่ะป่าดงแท้ ตึกสะดุ้งจักว่าได้เนาะ
มาเบิ่งอันน้องเขยชีวิตประจำวันน้องเขยพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดเลี้ยงอันน้องสาวเฮาอะนะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดแนวใด
เบิ่งเอาร้านนะ
หาปูหาปลาหาหน่อไม้หน่อมัน ขายเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ปลาไปเบิ่ง บ่เขายังสร้างบ่แล้ว มีมาหู
ไปแล้วน้องเขยบ่พี่น้อง ยามมื้อเช้าก็ ชาวบ้าน เขาก็สิมาสางมองสางหยังลงหาปูหาปลากันเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งอันตัวเหนียวได้อันบินอยู่น่ะมันก้มปีกไปหมด
แม่นใช่ปะ
ตัวเหนียวก็เลยนี่เวลามาซ่อนตอนเย็นแรงๆหากุ้ง แกงโคงกุ้งปลา
เห็นควายบ่พี่น้อง
ควายลงอาบน้ำคลอง
ควายอาบน้ำคลอง
ควายลงอาบน้ำแม่น้ำโขง อ้าวตัวคือสิมีแฮงลงไปเตะ เอานี่แน่
เบิ่งพี่น้อง
ตอนแรงๆค่ะ
<laughs> ควายเล่นน้ำคลองพี่น้อง
กวดเอาป่าไปแบบ
เบิ่งยิงแขวใส่เฮาอีก
ใส่พ่ออีก
ยิงแขวใส่กล้องอีกพี่น้อง
ยิงแขวใส่กล้องอีก
ยิงแขวใส่กล้องอีกพี่น้อง เว้ยเปิ้น
ยิ้มใส่กล้องขนาดเลย
ยิ้มใส่กล้องขนาดยังวะ ยิ้มดีขนาดเห็นว่าจับกล้องเพิ่นก็ได้เพื่อน <laughs> พี่น้องเอ้ย ลุงเอ้ย มาไหมลูก คุณน้องเคยลงน้ำแล้ว ไปไปไปเบิ่งใกล้ๆ
ลงขวดมองแล้ว
สบายดีพี่น้อง มาเลาะแคมป์ของฝั่งโค้งนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งอัน ทิวทัศน์บ้านน้องเคย อุดมสมบูรณ์คือกันทางพี่กับพี่น้อง หาปูหาปลากินทางนี้ก็ได้ แต่ว่าหน่อไม้นี่ต้องบ้านน้องอ้นเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้
ป่าเนาะมันดองป่าน้อยๆ
ภูบอเที่ยวภูเที่ยวธรรมชาตินี่ จะเป็นบ้านน้องอ้น ทางนี้ก็
ป่า
เที่ยวน้ำโขงเด้อพี่น้อง <laughs> ลุงเอ้ย ยางไว้ไว้นะลูก
อย่างไรแท้ อย่างไรแท้ ลวกกิน เอาไปลวกกินได้แหละ
เอาไปสูบไปเนาะ
สุก
พักหยังเขาเอิ้น
ผักหยังก็ผักแข้งเขียดบ่ผักหยัง ผักแข้งเขียด ผักแข้งเขียด
ลายอยู่เลยเดี๋ยวอยู่หันกระจุ่มหนึ่ง
ลาย ไปถือถุงยางมาเนาะ ลวกสุก กวดมองแล้ว บอกที่สิลวกหนัก ไปนำไปเบิ่งกันได้อพี่น้องว่า หลานบ่ หลาน ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้เฮ้ ลูกคุณหาเก็บแต่ไทย
เบิ่งพี่น้องเห็นบ่น้องเคยผู้คนละสนกับอันผู้นั้นเป็นไผก็นก
หลานชายเพิ่นพี่น้อง
ลานทราย
ลูกของเอื้อยเพิ่น ลูกพี่ลูกน้องกัน
มาชมทิวทัศน์นำกันก่อนพี่น้อง
พุ่นน่ะ นอนแส่เลยพุ่นน่ะ
เดี๋ยวน้องเคยเห็นบ่ ปลากระด้งอยู่เลยพี่น้องเว้ยนะ หันพี่น้องเห็นบ่
ปลาหลายนะ หอยก็หลาย หอยก็หลายลงเล่นแล้วนะคะ
ลุงเอ้ย ลุง แนมหน่อยกว่าลูก สิได้ก้อยบ่
พี่น้องเด้อกวดป่าเด้อพี่น้องเด้อ
สิได้ก้อยอยู่บ่น้องเคย
โอ้ป่าลายเลยพี่น้องเอ้ยเพเต้นอยู่เพ
ปลาดองขนาดเลยพุ่นน่ะ
ถ้าเบิ่งตอนกวาดมาหอดฝั่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝนสนนะ
มองจักเซนน่ะแทน
4 เซนกับ7 เซน เออบ่แม่น3 เซนครึ่ง
จักว่าในใดน้องเคยก็ได้
ปลาลายเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมากินปลาน้ำกัน
แทนสิได้
เขาหาปูหาปลากันพี่น้องเอ้ยแถวนี้
สบายดี
แทนเด้อ เพิ่นมากวดมองพี่น้องพี่ประจำวันของเพิ่น
ร้านหนึ่งไว้ดีกว่า แถวนี่แหละท่าตรงนั้นแหละพี่น้อง
สิดึงขึ้นและบ่ ดึงขึ้นและบ่
โอ้กวดกล้วยอาบน้ำพี่น้องกล้วยลงมา
ยัง
นี่ก็กลับมาหอดโตควายอีกแล้วพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย แม่ควายเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เบิ่งน้องเคยพี่น้อง ได้การได้น้องเคยคนนี้ได้ ดุมันแนวนี้แม่
โอ้ยเพิ่นอยากอาบน้ำเพิ่นอาบแน่สุไลเพิ่นหลาย
อ้าวเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว
กล้วยน้อยก็ได้ยินอยู่
เออคุยน้อยแต่ในยิ้มใส่กล้องตลอดยังวะ <laughs> สงสัยเห็นกล้องปุ๊บยิ้มใส่เลย
ยิ้มใส่กล้องเพราะว่าอยากสบายดี
ยิ้มใส่กล้องเพราะว่าอยากสบายดีบ่ลูก
โอ้ย ป่าคนมาใส่มองพี่น้องเลย
โอ้ปลาเป็นปลาพวกแล้ว
ป๊าดโต
คนมาไหลมองนี่พี่น้อง
โอ้คิดว่าป้าน้องเคยบ่แม่นวะ
ป่ากระเจ้าพวกกระเจ้ามาไหลมองเลยพี่น้อง
โพดโพเนาะ
รอถ้าให้ แม่ค้ามาซื้อพี่น้องเลย
ปลาน้ำโค้งเด้อพี่น้องเด้อ
กิโลละ 25,000พี่น้อง
แซ่บแท้ๆเอาคือถูกแท้
โลละ25,000ไปกิโลเนี่ย
25,000ก็ถือกันเลย
เป็นเงินไทยก็ฮอตร้อยพี่น้องเลย
เส้นหยัง
บ่มีหอยเส้นเลย
อ๋อ
เราส่งกิน 13กินแล้วก็7กิน ไปทุก
ขึ้นมาน้องเคยขึ้นมาลากขึ้นมา
เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสิ
ค่อยดึงไป
กวดมอง
จะไปกวดมองกันพี่น้อง
ลงด้วยตัวเองเพิ่นว่าพี่น้อง
เอาจะค่อยย่างไปเด้อ ค่อยย่างไปย่างมาเราก็ย่างมาตามเลย
โซ่สีมือพี่น้องเบิ่งเพิ่นว่า เอาลงต่ำๆหน่อยเด้อ
เอาไปในโลกโลก
ยังไงยังไง
เสีย
เออไปรถกันเออเออนั่นคือให้
อ่ะ เฮาก็ได้สิไปเอา
นก นก ยังลงไปใกล้แล้ว เดี๋ยวถามเราเนี่ย
เอออ้นมีความรู้สึกว่าใดๆเนาะ
โอ้ย เย็นสบายค่ะ
เพิ่นว่าเย็นสบายคักพี่น้อง แฟนอัน
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ปวดมองเข้ามาแล้วเนาะ ต้องได้เว้นแม่นบ่ บ่ได้เว้นบ่ต่อไม้นี่
เว้นไหมบ่ เว้นไหมอีกบ่
ป้าเย็นบ่ป้า
เย็นเย็นเย็น
เอาบ่ค่ามองกับบ่แพง
เสื้อ คักบ่ ธรรมชาติของบ้านน้องเคยนี่
อ๋อมันบ่ค่าปะเนาะ
บ่
เอาลอดลุ่มและเอาลอดทั้งลุ่มบ่
เอาลอดลุ่มมันแหละ
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งเลยเนาะพี่น้อง
มาไก่เลยพี่น้องเอ้ยมาจาก ซีโนแข่งสวรรณเขตพี่น้องเอ้ย
สวรรณเขต <laughs> น้องเคยก็ได้ มาแต่สวรรณเขต เอามาเลยบ่บัด
ป้าคืนมาพี่น้องพุ่นน่ะ
สนุก
มา
อันนี้ก็หลานชาย
ป่าข้ามองขาดพี่น้องน้องลุงใส่ให้พี่น้องมึงในน้องลุง
เป็นพาเรามา กดมองพี่น้องเลย
พด
มาเบิ่งเพิ่นสางมองเนาะพี่น้อง
บ่มีวีแววเลยพี่น้องเลย
สิได้อยู่บ่นี่
ได้แม่มานนี่ ได้แม่มานตัวหนึง
สงสัยมีแต่ปลาน้อยบ่บอนกันนี่
มันแก่แง่สิได้
เฮ้ยมีปลาเลยพี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละหากินกันยากๆช่วงนี้ น้ำมันบกพี่น้องเอ้ย
เอ้าปลาดอง
มันมีแต่ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่ได้จักโต แล้วพี่น้องบ่ได้จักโตจ้อย
เด้เห็นแล้วเห็นแล้วผู้
โตเดียว
เป็นตัวเดียวพี่น้องเอ้ยบกกุ้งมันกินทำนี่พี่น้องเอ้ย
ปลา
ตายแล้วแล้วนี่ เอ้าได้โตเดียว
มาได้ตัวโมงขาดตัวหนึ่ง
เห็นบ่พี่น้องได้โตเดียว สองโต
บ่ค่อยปลาน้อยสิได้อยู่
เพิ่นปลดปลาเนาะพี่น้อง
ได้ปลามองขาดตัวหนึ่งกวดตัวหนึ่ง
กดบ่เป็น
อันน้องเคยว่าพันธงได้เลยเว้าในคลิป
ฟันธงกับปลาลายว่าซาน
เลยเนาะพี่น้อง
สามโตขอหล่อพี่น้องเอ้ยตายเลย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนไปก่อน
ได้สามตัวพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องลุงนาพาแม่เลี้ยงเดี่ยวในเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า